พาชมโครงการ The Connect กรุงเทพปทุมธานี โครงการทาวน์โฮมคุณภาพจากพฤกษา
ทำเลดีที่ หนึ่ง เชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง เส้นทางที่ หนึ่ง ถนนใหญ่กรุงเทพปทุมธานี เส้นทางที่ สอง เชื่อมสู่ถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทอง เส้นทางที่ สาม เชื่อมสู่ถนนศรีสมาน เส้นทางที่ สี่ เชื่อมสู่ทางพิเศษอุดรรัถยา เดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวกสุดๆ
เมื่อมาถึงโครงการจะเจอ main gate หรือซุ้มประตูทางเข้าขนาดใหญ่ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง เลน คือ เลนสำหรับบุคคลภายนอก และเลนสำหรับลูกบ้าน อุ่นใจได้ตลอดการอยู่อาศัย เพราะเข้าออกโครงการด้วยระบบ Key Card Access เท่านั้น มีกล้อง ซี ซี ที วี และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พอเข้าในโครงการปุ๊บ จะเจอกับสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ มาพร้อมสนามเด็กเล่นเสริมพัฒนาการ ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นสุดๆ
บริเวณใกล้ๆกันยังมีคลับเฮาส์ ฟิตเนส และสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ให้ว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งยังเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ซึ่งดีต่อสุขภาพผิวอีกด้วยค่ะ
บอกเลยว่าทาวน์โฮมที่นี่ไม่เหมือนที่ไหน เพราะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นรูปแบบใหม่ที่มีฟังก์ชันคล้ายบ้านเดี่ยว หน้ากว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตร จอดรถได้ถึง สอง คัน รองรับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แถมมีห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นหนึ่ง ให้ปรับฟังก์ชันได้ตามใจ
ภายในบ้านมีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่ใช้งานได้อย่างลงตัว ทั้งโซนนั่งเล่น โซนรับประทานอาหาร โซนครัว และห้องน้ำ มาพร้อมช่องแสงขนาดใหญ่ เพื่อบรรยากาศภายในบ้านที่โปร่งสบาย
บริเวณชั้น สอง มี หนึ่ง ห้องน้ำ สอง ห้องนอนขนาดกลาง และ master bedroom ขนาดใหญ่ สามารถวางเตียง king size โดยยังเหลือพื้นที่รอบเตียงให้เดินเข้าออกได้สะดวก แถมยังมีพื้นที่เหลือให้ติดตั้ง Walk-in Closet ได้อีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าอยู่ในบ้านก็สบาย พักผ่อนในพื้นที่ส่วนกลางก็แฮปปี้ หรือหากใครอยาก hang out ช้อปปิ้ง ใช้ชีวิตสไตล์คนเมืองก็สะดวก รายล้อมด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์ทั้ง The Tree โรบินสันศรีสมาน โฮมโปร บิ๊กซีปทุมธานี โลตัสปทุมธานี
นอกจากนี้ยังตอบโจทย์ครอบครัวที่มีเด็กๆวัยเรียนด้วยค่ะ เพราะที่นี่อยู่ใกล้โรงเรียนหลายแห่ง ทั้งโรงเรียนสาธิตปทุมธานี โรงเรียนปทุมวิไล โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี โรงเรียนหอวังนนทบุรี และยังอยู่ใกล้กับมอปทุมธานีอีกด้วยค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องสุขภาพก็สำคัญ เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าอยู่ใกล้มือหมอก็อุ่นใจกว่า ที่นี่นะคะอยู่ใกล้โรงพยาบาลมากมาย ทั้งโรงพยาบาลกรุงไทยปทุม โรงพยาบาลปทุมธานี โรงพยาบาลปากเกร็ดสอง และโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นต์คาร์ลอส อุ่นใจได้ทั้งครอบครัวค่ะ
อยากมีบ้านดีชีวิตดีต้องที่ The Connect กรุงเทพปทุมธานี ราคาดีเริ่มเพียง หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาท